ค่ะสำหรับตอนนี้ช่างก็กำลัง ทำงานส่งซ่อมนะคะ เป็นลูกค้าจากอำเภอภักดีชุมพลนะคะ จังหวัดชัยภูมิ ตัวนี้ส่งมาจากโรงงาน ทำหน่อไม้ดองนะคะ ตัวนี้คือส่งมาซ่อมนะคะ เป็นงานเก่าเนาะ เป็นงานไม้เก่า แล้วก็ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนซี่ฟันใหม่ แล้วก็ ลับคมให้ใหม่นะคะ ตัวใบมีดสแตนเลสตรงนี้เราสามารถถอดลับคมใหม่ได้นะคะ คือตัวสแตนเลสตรงนี้ ส่วนตัวไอ้ที่เป็นซี่ๆนี่ถ้ามันหักหรือมัน คมมันไม่คมแล้วอย่างเงี้ย เราก็สามารถตอกคมใหม่ได้นะคะ ช่างเขาจะประกอบใหม่หมดเลย ตัวนี้เป็นงานไม้เก่านะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นของโรงงานหน่อไม้นะคะ สไลด์หน่อไม้เป็นโรงงานเลย ส่งมาจากที่เดียวกันทั้งหมด 4 อันนะคะ ตัวนี้เนาะ เขาจะต่อขาไว้ยึดกับตะกร้าหรือกระมังเวลาเขาสไลด์มันจะได้ไม่งอกแงก มันจะได้แน่นๆนะคะ เวลาสไลด์มันได้มีแรงถู มีแรงกดมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเขาจะตอกใส่ขามาแบบนี้ อันนี้เป็นงานเก่าหมดเลยนะคะ ลูกค้าสั่งไปใช้งานได้เกือบ2 ปีแล้วนะคะ เพิ่งส่งกลับมาซ่อม คือจะซ่อมซี่ฟันใหม่ แต่ตัวนี้คือเราซ่อมให้แล้วนะคะ มันจะมีร่องรอยของการใช้งานคือ ไม้มันเก่าแล้วเนาะ เป็นงานไม้สักนะคะ มันแข็งแรง สามารถใช้ได้ทนนานหลายปีเลยนะคะ ตัวนี้ก็เกือบ2 ปีแล้วนะคะ ลูกค้าส่งกลับมาซ่อม ตัวนี้เป็นมีดเส้นนะคะ ตัวนี้เป็น มีดเส้นสไลด์หน่อไม้นะคะ ขนาดของเส้นตัวนี้จะอยู่ที่4 คูณ 4 มิลนะคะ ใบมีดกว้าง 11.5 เซน เส้นคือกำลังสวยเลยสไลด์หน่อไม้ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะ ตอกเส้นใหม่ซี่ที่เป็นซี่ๆตรงนี้นะคะ ตอกใหม่ ทำซี่ขึ้นมาใหม่ แต่ตัวนี้คือเสร็จแล้วนะคะ 3 ตัวนี้เนาะ เหลือตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้กำลังเอาเส้นเก่าออกนะคะ แล้วเราก็จะตอกซี่เข้าไปใหม่ ตัวใบมีดตรงนี้สามารถถอดลับคมใหม่ได้นะคะ มันเป็นใบมีดสแตนเลสแท้นะคะ ของเราสามารถถอดลับคมใหม่ได้ อันนี้คือใบมีดเก่านะคะ แล้วเราก็บริการเสริมนะคะ คือรับคมมีดตรงนี้ให้ลูกค้าใหม่ รับใหม่คมกริบเลยนะคะ เหมือนของใหม่เลย แต่ว่าสภาพไม้มันก็จะดู แบบมีร่องรอยการใช้งานนะคะ แต่ว่ามันแข็งแรงเนาะ เวลาใช้งานเสร็จแล้วก็สามารถล้างทำความสะอาดได้ตามปกติเลยนะคะ ล้างแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่ม ไม่ต้องตากแดดไม้มันจะได้ไม่แตกนะคะ ข้อดีของงานไม้สักก็คือล้างทำความสะอาดได้ไม้ไม่บิดเบี้ยวไม่ขึ้นรานะคะ ตัวนี้คือแบบ ลูกค้าใช้แบบสะอาดมากเลยล้างแบบไม้ขาวเลยเนาะ อันนี้สไลด์หน่อไม้นะคะ หน่อไม้เป็นอะไรที่สไลด์ง่ายนะคะ เพราะว่าหน่อไม้เนื้อมันกรอบแล้วก็ไม่แข็ง ตัวนี้มีดแบบเส้นใบมีดกว้าง 11.5 เซน 1 คม ราคาก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ ขนาดของเส้นนี้ลูกค้าสามารถสั่งทำได้ตั้งแต่2คูณ2 มิลขึ้นไป โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะแพ็คส่งลูกค้า ตัวนี้ก็จะมีค่าซ่อมนะคะ คิดค่าซ่อมอยู่นะคะ ตัวนี้4อันเลยนะคะ ส่งไปโรงงานหน่อไม้ที่ชัยภูมินะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ยังอุดหนุนกันตลอดเลย มีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ